สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เซียนหลิม นำเสนออีกหนึ่ง ผลงานนะครับท่านผู้ชม ว่ากันโดยเรื่อง เอาเป็นว่าเซียนหลิมสินำเสนอ ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ที่เป็น ที่นำรายได้สู่ เซียนหลิมและก็หลายๆคนในแถบนี้ท่านผู้ชม นี่แหละ ปลูกไว้ตาม คันนาหรือว่า จะปลูกไว้ มีที่ต่างหากก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนด้วยท่านผู้ชม แต่วันนี้เซียนหลิมจะพามาดู ไร่นาสวนผสมท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่ามันมีอะไรบ้าง ชาวนาเขาทำอะไรบ้างเนี่ย ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเห็นไหม อาณาเขต เป็นพื้นนาท้องนาท้องทุ่ง ตอนเช้า นี่เห็นไหม ยินดีต้อนรับสู่ ยามแล้งท่านผู้ชมฤดูแล้งมาแล้วฤดูร้อน เห็นบ่ดวงอาทิตย์ ยามเช้า เห็นบ่ สภาพยามแล้ง มีแต่สีเหลืองๆท่านผู้ชมเอ้ย ความเขียวขจีได้เลือดหายไปแล้ว นี่คือเข้าสู่ ฤดูร้อนแล้วบัดนี้เซียนหลิม นำเสนอ เนี่ยเกริ่นก่อนท่านผู้ชม ฤดูหน้ายามฝนกระทำหน้าให้หมอนี่ เหลือแต่เฟือง พอเก็บเกี่ยวแล้วก็เข้าช่วงฤดูหนาว กะ ช่วงในเจ้าหน้ากะเสร็จจากการทำไร่ทำนา กะทำสวน ไว้กินแน่ไว้ขายแน่เลี้ยงชีพท่านผู้ชม เนี่ย นี่เป็นสวนที่เซียนหลิมเคยนำเสนอ เนี่ย เดี๋ยวเซียนหลิมจะพาเขาไปเบิ่งก่อน ว่าที่นำเสนอข้างก่อนเป็นยังไง แตงโม ออกลูกแล้วไปเดี๋ยวว่าสิว่าบ่จริงท่านผู้ชมเดี๋ยวจังสินำเสนออย่างที่เซียนหลิมเคยได้เกริ่นไว้แต่รอบ ต้นๆว่า พืชเศรษฐกิจ ที่เซียนหลิมจะนำเสนอที่สร้างรายได้ให้ประชาชน หรือชาวนา มีมันคือหยัง เดี๋ยวไปต่อ เนี่ย ท่านผู้ชม หุ่นนาฬิกาตัวเดิมยังคงอยู่ คลิปที่เซียนหลิมเคยถ่ายเห็นไหม เดี๋ยว ก่อนจะไป เบิ่งพืชเศรษฐกิจที่เซียนหลิมเกิน เดี๋ยว อัปเดตซะหน่อยอัปเดตแตงโมสวนแตงโม ตอนแรกที่ถ่ายอ่ะ ยังหน่วยหน่อยๆเห็นปะ เริ่มแล้ว เวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆท่านผู้ชม ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งนี่ เริ่มเป็นหน่วยเป็นผลแล้วเห็นบ่ กำลังได้ที่กำลังเจริญเติบโตแต่ก็ยังไม่ ยังบ่สุดท่านผู้ชมมันยังจะใหญ่กว่านี้อีกอยู่นี่เห็นบ่ เนี่ย มีหลาย เมล็ดที่นำมาปลูกนี่เป็นกระป๋องเดียวท่านผู้ชม อยู่ในกระป๋องเดียว แต่ว่าลูกที่ออกมา เนี่ย บางหน่วยก็เป็นไล่ๆอย่างที่ บางอันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ท่านผู้ชม เนี่ย แล้วก็ อย่างนี้ก็มี จินตลาแตงโมจินตลา เนี่ยเห็นบ่ ที่ออกยาวๆเนี่ยนิดนึง เนี่ยกำลังออกดอก กำลัง ออกผลท่านผู้ชมออกหน่วยจับหน่วยนี่เห็นบ่ เนี่ย ครั้งก่อนที่เซียนหลิมถ่ายให้ดูเด้อท่านผู้ชม ยังบ่ทันเป็นหน่วยนี่เป็นแล้วนี่เห็นบ่ เนี่ย สวนแตงโม มันก็ยังบ่ทันใหญ่ปานไหนท่านผู้ชม เนี่ย เซียนหลิมสิถ่ายเบิ่งเนี่ย จะเน้นลูกโตๆให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นบ่ กำลังโต นั่นก็เป็นสวนแตงที่เซียนหลิมเคยถ่ายท่านผู้ชม กะ เพิ่นก็ยังเก็บขายอยู่ ตอนนี้ก็ยังเก็บขายอยู่ท่านผู้ชมสวนแตงโมก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้ที่แหละท่านผู้ชมเอ้ยดู เนี่ย แต่กะ รู้สึกว่า แตงโมปีนี้ ก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยหน่วยใหญ่ท่านผู้ชม เพราะว่า เสียหลิม ฉีดยาบ่ทันมันบ่งลง ช่วงนั้นมันหนาวพอดี ก็เลยบ่ได้ทันได้ฉีดก็ เพิ่งมาฉีด ที่เห็นอยู่นี้ท่านผู้ชมเนี่ย ปลูกมานี่ ฉีดยาไป3 ครั้งนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าปลอดสารพิษเด้อ ท่านผู้ชมบ่ได้อัดยา ฉีดแค่ปกคลุมไว้ซื่อๆ3 ครั้งก็น่าจะจบท่านผู้ชมเนี่ยก็รอเก็บ ได้เลย นี่เป็นแค่สวนนะท่านผู้ชมไม่ใช่ไร่ ไม่ใช่ไร่แตงโม เป็นแค่สวน เนี่ยที่นำเสนอเห็นบ่ เนี่ยแวะชมสวนซะก่อน ท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกัน อีก ไปกันต่อท่านผู้ชม หลังจากชมสวนเสร็จเนี่ย พืชเศรษฐกิจที่เซียนหลิมนำเสนอหรือว่าคุยไว้แต่ที่แรกนี่ เห็นบ่เนี่ย เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ท่านผู้ชม ที่มีราคาสูง ที่เขานำมา ขายกัน เนี่ย ปลูกตามขั้นคู่ขั้นไถนาท่านผู้ชมเห็นบ่ เนี่ย กำลังเป็นหน่วย กำลังออกดอกออกผล ท่านผู้ชมนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเซียนหลิมจะพาไปเบิ่ง ต้นที่มันเป็นหลายๆท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ ของชาวนา ในชนบท ท้องที่ แถว บ้านเซียนหลิม มีกันเกือบทุกครัวเรือนน่ะ น้อยคนที่จะบ่ได้ เฮ็ดอาชีพนี่ท่านผู้ชม เนี่ย ปลูกผสม กับ ไร่นา คู่กันไถนาท่านผู้ชม ดีกว่าปล่อยว่างเปล่าเห็นบ่กำลังออกดอก เป็น รายได้เสริม ให้ ชาวไร่ชาวนา พอได้ ตื่มกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเซียนหลิมจะพาไปเบิ่งต้นที่มัน เป็นหน่วยได้หลาย เดี๋ยวตามเซียนหลิมไป กันต่อท่านผู้ชมเนี่ย เห็นบ่ ต้น นี่เพิ่งปลูกได้ปี เกือบ2 ปีท่านผู้ชมเนี่ย ก็2 ปีเห็นจะได้อะเนี่ย ปลูกตามกันคู่ เนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ เนี่ยชมบรรยากาศก่อนชมก่อน เนี่ยเห็นบ่ เนี่ย รอให้มันสุก เราก็มา เก็บเอาในมัน เนี่ย ดูนะท่านผู้ชม เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นยังเห็นยัง ท่านผู้ชมดูดูเด้อดูเด้อเดี๋ยว เซียนหลิมพาไปเบิ่งอีก ต้นนี้ เซียนหลิมตั้งใจนำเสนอเลยต้นนี้ นี่เงามัน ท่านผู้ชม ดู ดูท่านผู้ชมดู เนี่ย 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 เนี่ยเห็นบ่ ยางคัก ยางคักท่านผู้ชมเนี่ยเห็นบ่ เนี่ย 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 อย่างเยอะอย่างเยอะ เนี่ย นี่ นี่เห็นบ่ ต้นนี้ละที่นี้มันจะตั้งใจนำเสนอเลยนี่ ตึกว่า โอเคเลยต้นนี้ โอเคโอเคเห็นบ่ นี่ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ยสิ่งที่เซียนหลิมนำเสนออยู่เนี่ย คืออีกหนึ่งรายได้เด้อนี่ เนี่ยเห็นบ่ แค่ปลูกไว้เฉยๆท่านผู้ชม ปลูกไว้ตามขั้นคู่เนี่ย คู่หน้านี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนี่ มันกินฝุ่นกินปุ๋ยน้ำให้หน้าเขานี่แหละนี่เห็นบ่ เนี่ย เข้านาแรงปุ๊บกะนี่ มันก็จะออก ผลให้เฮานี่เห็นบ่ เนี่ยดู เห็นไหม ท่านผู้ชม ดูสิท่านผู้ชม อยู่ด้านบนก็มีเสี้ยนริมทายพอถึงนะท่านผู้ชมนะเสี้ยนริมทายเฉพาะด้านล่างเห็นบ่ คักบ่ท่านผู้ชม ปลูกไว้เฉยๆแล้วก็รอรับ ประมาณก็ต้องใส่เวลานึงอะเวลานิดนึงอะท่านผู้ชมปลูกต้นไม้นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ เห็นยัง เนี่ย พอมัน โตได้ที่แล้วมันก็จะเป็นหน่วยมันก็จะออกผลท่านผู้ชม เนี่ย ก็ภาวนาว่าเปิดตลาดมา ขอให้ ราคา เป็นที่น่าภูมิใจเลยท่านผู้ชมเด้อราคาสูงๆก็น่าจะดี อันนี้ เก็บ ราขายได้เลยท่านผู้ชมเนี่ยถ้ามันสุกเก็บแล้วก็ขายได้เลย บ่ต้องไปรอขาย <laughs> เขามาซื้อถึงที่ ดูสิว่าเขาจะขายบ่แค่นั้นแหละท่านผู้ชม ง่าย ตัวนี้ ปิดจากต้น แล้วก็ ขายได้เลยนี่ปลูกไว้ เพื่อสร้างรายได้ อีกหนึ่งอาชีพ อาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ได้เนี่ยหลังจากการทำนาเราปลูกถั่วปลูกสวนแล้ว ก็มีตัวเสริมนี่ อันนี้ ต้องยอมรับท่านผู้ชม สร้างรายได้ให้ คนได้หลายคนอีหลี เรื่องจริงบางคนได้หลายก็ขายข้าวก็มี ท่านผู้ชมเอ้ย ราคากะ แต่กี้เคยสูงสุดอยู่ประมาณกะโลละ50กว่าก็มีเลยท่านผู้ชม เมล็ดมันนี่ แล้วเมล็ดมันก็หนักกว่าข้าวนำพร้อม <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ยแม่นบ่ล่ะ วิธีการเก็บ ก็ง่ายกว่าอีก เฮ็ดด้วยตัวเองก็จบด้วยตัวเอง ง่ายๆสะดวกสบายท่านผู้ชมเซียนหลิมนำเสนอมิ ท่านผู้ชมลองดู สำหรับ นี่แหละพืชเศรษฐกิจที่เซียนหลิมนำเสนอกะคือ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ท่านผู้ชมนี่แหละ ความต้องการของตลาดกำลังมี รับรองบ่ค้างสต็อกท่านผู้ชม ถ้ามี รับซื้อถึงบ้าน ขายง่าย สะดวกสบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่างไรก็ฝากกด ติดตามเซียนหลิมนะเด้อขอบคุณได้หลายครับ